แต่ที่มันพิเศษก็คือว่า สร้างบ้านให้เช่าพร้อมอาชีพครับ เนี่ยคือจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดพลิกผันของการเคหะและเป็นจุดเปลี่ยนของวิธีคิดเลย สร้างบ้านพร้อมอาชีพครับ เขาจะทำอะไร เอาเบื้องต้นนี่ผมบอกว่าสองโครงการก่อนแล้วกันนะ หนึ่งก็คือ บ้านสุขประชาสร้างบ้านพร้อมอาชีพ กับสองก็คือบ้านสุขเกษม อันนี้เขาก็จะสร้างเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ก็คือ ผู้ที่เกษียณหรือว่าผู้สูงอายุได้มีที่อยู่อาศัย อันนี้ก็จะเป็นการแก้ลดภาระของรัฐที่จะต้องไปสร้างอะไรครับ บ้านพักคนชรา นะครับซึ่งมันก็มีอยู่อย่างจำกัดใครจะเป็นผู้สูงอายุ จะไปอยู่บ้านพักคนชราก็ไม่ง่ายครับ ใช่ไหมบอกว่าลูกหลานเอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปทิ้งไว้บ้านพักคนชราไม่ง่ายเลยครับเพราะว่ามันไม่มีที่อยู่ นะครับแล้วคนไปอยู่แล้วก็ต้องอยู่ยาวอยู่นานจนกว่าจะสิ้นชีวิตเสียชีวิตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่รัฐจะมีในความคิดจะไปสร้างบ้านพักคนชราและให้คนชราไปอยู่ ถ้าคิดจากหลักการของการเคหะแห่งชาติที่ก็จะคิดทำโครงการบ้านสุขเกษมเนี่ย ก็คือทำให้เช่าเลย ให้เช่าแล้วก็ราคาถูกนี่ก็ตอบโจทย์อีกเหมือนกัน เดือนละ 2,000 อย่างเงี้ย นะครับแล้วที่ตั้งนี่น่าสนใจมาก นะครับตั้งอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมทราบไหมครับที่เขาวางแผนแล้วก็ที่จะต้องทำเนี่ยนะ อยู่ที่ถนนเทพารักษ์เนี่ยกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ย นี่เขาเตรียมตึกไว้49ตึก นะครับสร้างไปแล้วประมาณ20เห็นไหมครับนี่อยู่ตรงนี้ใกล้เมืองใกล้กรุงเทพไปเช่าอยู่ที่นี่ผู้สูงอายุ ก็อยู่ชั่วคราวเลยเนาะไม่มีใครอยู่ถาวรน่ะไม่ต้องตกทอดลูกหลานเสียชีวิตก็จบกันไป เห็นไหมครับ สองก็คือโครงการสุขเกษมที่ชลบุรี อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เขาจะใช้ที่ของคุณป้าอัญชลี ที่เคยออก NBT ของเราเนี่ย นะครับที่เชิญป้าออกจากบ้านเฉยๆเลยเป็นปัญหา บ้านของที่บ้าน ที่บางละมุง นะครับ ที่บางละมุงที่ชลบุรีอันนั้นติดชายหาดชายทะเลเลย ชวนให้อยู่ไหมชวนให้อยู่อยู่ในเมืองนู่นอยู่เทพารักษ์สมุทรปราการอยากอยู่ชายทะเลไปอยู่บางละมุงติดทะเลเลยวิวทิวทัศน์ดีสวยงามมากทีนี้ก็ปรับพื้นที่ อย่างพร้อมแล้วนะครับและอีกโครงการหนึ่งที่จะสร้างให้กับผู้สูงอายุคนเกษียณไปอยู่เช่าเขาใหญ่ครับ น่าอยู่ไหมครับ มีเมืองมีทะเลมีภูเขา นี่คือความคิดของการเคหะแห่งชาติ แล้วก็เป็นลักษณะของการร่วมทุนตั้งบริษัทกันขึ้นมา